อันนี้จะลงเลยครับ สวัสดีครับ ผม ชื่อในเฟซนะ สมพรแซ่ซิวนะครับ แต่จริงๆถ้าเรียกกันใน ร้านที่รู้จักกันก็ชื่อโสยนะครับ ขายของอยู่พันทิพย์งามวาน ชั้น6นะครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านยังไม่มีที่นี่ แต่ว่า ในเพจใช้ในเพจอาจจะเป็น Soi99toy ที่ร้านจะขาย จะมีส่วนใหญ่จะเป็น5สี อาจจะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ แล้วก็มีกันดั้มมีทรานส์ฟอร์เมอร์มีหุ่นเหล็ก พวกหุ่นเหล็กเก่า แล้วก็เป็นพวกแบบงานของ SOC โชโกคินนะฮะ แล้วก็จะมีแบบ พวกเบฟมีบ้างเซย่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มีติดมาบ้าง แต่ก็เกือบทุกรายแล้วนะ <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้เคยขายอยู่ที่คลองถม ตลาดมืดนะอยู่ตรงกลางอยู่ในซอยข้างหลังไทยพาณิชย์นะครับ ตรงช่วงกลาง หน่อยตอนนั้นจะปูแบบดิน แล้วก็จะมี
ใกล้ๆที่เป็นหมูกระทะ
ใช่ใช่ใช่แถบตรงนั้น แล้วก็จะมีในสมัยก่อนเลยจะเป็นเว็บบอร์ดมดเอ็กเลิกจากคลองถมก็มาเปิดที่นี่เป็นแบบกิจจลักษณะเลยครับผม ย้ายไหมคง <coughs> ไม่ย้าย เพราะอย่างนี้ เดี๋ยวบอกก่อนที่เลือกที่เนี่ย เราก็รู้นะว่าคนมันไม่ค่อยเดินหรือว่ามันไม่ค่อยมีคนเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่อย่างแรกมันใกล้บ้านเรา อ่ะมัน เดินทางค่อนข้างสะดวกหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เรา อย่างหนึ่งตรงเนี้ย มันก็จะบอกว่าค่าที่ถูกกว่าในตรงจุดศูนย์รวม ก็ได้ดีกว่าเราก็เลยเลือกที่ไม่เป็นไรเรา อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วเราอาศัยโปรโมทเอาจาก หน้าเพจหรือไม่ก็ Facebook เอาอะไรอย่างเงี้ย โหอันนี้เท้าความไกลเลยนะเดี๋ยวขอเล่ายาวนิดนึง ตอนสมัยก่อนเป็นคนที่ชอบเล่นหุ่นตั้งแต่เด็กละเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีตังค์ซื้อที่บ้านไม่คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีตังค์ซื้อเลย ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าเราชอบเป็นหุ่นที่มันไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างพวกแนว DX อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตัวหนึ่ง 2,000 มันจะค่อนข้างแพงนิดนึงใช่ไหมพอเรานี่เราก็ไปยืนดูเสร็จเราก็แบบเก็บมาเรื่อยๆจนพอเรียนไปได้ถึงม.3 เราก็เก็บเงินซื้อเองมีจังหวะไปเดินคลองถมเราก็มีโอกาสเจอพวกพี่ๆรุ่นพี่ในวงการทั้งหลายอะไรเงี้ยเราก็ไปเดินเราขายอยู่เราก็เดินดอกไปคุยกับเขามั่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บตังค์ซื้อสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงช่วง ปริญญาตรีผมเรียนไม่จบนะแต่คือช่วงนั้นเป็นจุดหักเหละมีโอกาสได้ขึ้นญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บเราก็ตอนแรกเราก็ซื้อมาเล่นก่อน เพราะสมัยก่อนมันยังไม่แพงมากเราก็ซื้อมาเล่นก่อนพอซื้อมาเล่นเสร็จปุ๊บ คิดไปคิดมาลองหยิบ มันลงมาขายหน่อย ใช่ไหมพอหยิบลงมาขายเสร็จปุ๊บก็มันก็พอไอ้นี่ได้ พอขายได้พออะไรได้ก็เลยแบบ ทำมาเรื่อยๆ ก็ ลองแวะมาดูร้าน ได้ครับช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีของอะไรแบบ ใหม่มาก เพราะว่าตอนนี้ยังไปญี่ปุ่นไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้ติดตามเพจ Soi99toy เนี่ยนะกับ เฟซบุ๊กก็ได้สมพรแซ่ซิลอะไรเงี้ยคือการกดของเพื่อนมันจะติดตามอยู่ในตัวละเพราะในเฟซผมเนี่ยจะไม่ได้เปิด Public จะเปิดเป็นสาธารณะเลยคือดูอะไรได้เลยอะไรเงี้ยนะคือให้ติดตามเฟซกับหน้าเพจแต่จริงอยากทำ IG นะ IG ก็เปิดเป็นร้านขายละ IG ก็ใช้ Soi99toy เหมือนกันแต่ว่า IG เพียงนะยังไม่รู้ว่าควรจะอัพมันยังไงดีแต่ถ้าจะมาดูของจริงๆมาดูสดๆเลยเนี่ยนะมาที่พันทิพย์งามวงวานชั้น6ดีกว่า ถ้าเบอร์โทรรบกวนดูหน้าเพจแล้วกัน
ใครไลฟ์เพจถามตัวนี้เลยฟรี
ใจเย็น
นะฟรี
ใจเย็นใจเย็น
อะไรใจเย็นเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
อันนี้
โอ้โหตายแล้ว
TFIJ มาป่วนนะครับ
ตายแล้ว
อยากเจอตัวกันอยากอะไรกันมาที่ร้านก็ได้ครับมาดูของจริงๆแล้วก็ มานั่งคุยกันได้ครับ พูดยังไงดี พูดว่าอย่างนี้ดีกว่า ไม่ถึงกับแย่ถึงขนาดว่าอย่างที่หลายๆคนเป็นเพราะว่า เราก็ประคองเราก็เหมือนกับแบบเราก็วางแผนไว้ว่า ใน1เดือนยังไม่ใน1เดือนยังไม่หายใน2เดือนยังไม่หายเราก็วางแผนไว้ถึง3เดือนอะไรอย่างเงี้ยคือจะว่าเราเป็นการวางแผนไว้ก่อนดีกว่าถามว่ารายได้มันขาดไหมทุกคนขาดรายได้หมดแต่เพียงแต่ว่าทีนี้เราก็อย่างที่บอกเราอยู่ในช่วงโควิดเราก็ต้องปรับตัวนิดนึงเราก็กินใช้น้อยลงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนช่วงนั้นเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยมันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพันทิปเนี่ยเขาไม่ได้เก็บค่าที่ พอไม่ได้เก็บค่าที่เสร็จปุ๊บเราก็มีสเปซในการแบบหายใจที่เหลือมันก็จะเป็นแค่ค่าใช้จ่ายเรื่องกินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายถามว่า ลำบากไหมก็ลำบากนิดนึง ในการปรับตัวดีกว่า ตอนโควิดเนี่ยไม่ลำบากเท่าไหร่แต่หลังโควิดเนี่ยลำบากมาก หลังโควิดเนี่ยลำบากมากครับเพราะว่า โควิดเนี่ย มันฉุด เศรษฐกิจนิดนึงมันฉุดความ มันเหมือนกับมันฉุดการใช้จ่ายของคนที่จะใช้จ่ายนะมันจะฉุดลงนิดนึงแล้วก็ ปัญหา อีกตัวหนึ่งที่กลัวๆอยู่เหมือนกันก็คือเราไม่รู้ว่าภาวะแบบเนี้ยมันจะหมดไปภายในกี่เดือนเพราะว่าอย่างแรกวัคซีนก็ยังไม่แน่ใจ ใช่ไหมแล้วก็การไปญี่ปุ่นทีนึงเนี่ย กับการไปต่างประเทศทีนึงกลับมามันก็ต้องมีการมานั่งกักตัว14วันอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าการกักตัว14วันโดยที่ไม่ทำอะไรเลยคือมัน เสียเวลานิดนึง ตอนนี้อยากแค่ ให้ฟ้าเปิดแค่นั้นเอง ให้การ เขาเรียกว่าอะไรการเดินทางมันกลับเป็นปกติถึงแม้จะไม่ได้ 100% ก็เถอะแต่ขอให้มันแบบกลับมาสักช่วงหนึ่งมันก็น่าจะแบบดีกว่านี้ก็ อดทนครับอดทนแล้วก็เดี๋ยวรอ จังหวะนิดนึง ฝากอย่างนึงฝากดูแลสุขภาพกันแล้วก็อะไรที่มัน เสี่ยงๆหรือว่าที่แบบว่าคนแออัดอะไรเงี้ยก็เราก็ทำตามที่ รัฐบาลเขา ประกาศแล้วกันครับเพื่อ save เราด้วยแล้วก็ save คนในครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับในภาวะโควิดเนี่ยนะ โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ